จับขันขึ้น<อ>นนะ่ะขน้อยมาเบิ่งดอกไม้พัญว่าไฟไม้เทียงอันใดก็พัญว่าไฟไม้เทียงขน้อยมาเบิ่งดอกไม้จานผัญว่าไฟไม้เทียงไม่ออกพ้นผันนะ่ะกานหนมาเบิ่งอย่าวันนี้บูชุบูดีฟันว่าไฟไม่เทียงโด้วยด้วยเพิ่งจะสูงโอ้โอเคเดี๋ยวอย่าฟ้าวางนะ อะจะขอถามนะฮะในเมือน,อนอนไปแล้วงฝันเนาะฝันแบบไฟไม้เถียงอ,อือหรือว่าฝันเรื่องอื่นๆก็ตามนะขึ้นชื่อว่าฝันหรือคำหนึ่งพนา่านิมิตนะฮะอือนิมิตก็คือฝันนั่นแหละฝันก็คือนิมิตนั่นแหละขอถามนะฮะขอถามได้ย,ะย,ะยะา่าบังหนาไหมเอ่อใบเพียงเอึกแต่ก็ใส่ได้แล้ว ในเมื่อตื่นมาแล้วตกใจบ่ฮะหรือแต่ไหนฮะบนกระตกเลยนะู้ฝันอ๋อบ่บ, <c oughs> บนบนบนเจ้าบ่ฝันนะบ,บมีบอะมีอะฝันฝันว่าไฟไหม้เถียงเหลือเพียงแต่เสาตื่นมากกระตุกขมาพาหวัวใจสะทานย่านเส้นแบบนี้บ,นบ,บ่อ๋อสมบัติปนปงเลยเนาะเจ้านี่ก็ได้หากเขาจนหัวใจสั่นนะ อันนี้ก็ย่านจนหัวใจเซนนะเอ่อแล้รึกษากันกับซองผัวเมียรปรึกษากันว่าไงอ้อาวเพลนวัตรเพลนว่าสั่งเขาแล้วันไปเบิ่งน้ำดอกไม้น้ำฝนถ้าในเมืองหบประทานอาหารเศร้าแล้วหายไปหายยายปูโดยอ๋าภาษาบ้านน้องหอยบ้านหวยพ่นผางน,นี่ว่าว่าไปเบิ่งดอกไม้โดยอ๋อว่ามันสิปเป็นเนี่ยไหดย แล้วมาหาเพิ่นเพิ่นว่าวเนี่ยได้ล่ะไปหาเพิ่นหอดเพิ่นแล้วนี่เพิ่นว่าวเนี่ยได้บัตรนี่ครฝันแบบนี้นะเพิ่นกับบริวารเลยเพิ่นกระทมคำพันโอ้นี่คือความเสื่อส่วนบุคคลเลยพี่น้องเนอืะความเสื่อส่วนบุคคลคงได้น้ออาจารย์ด้วยความเสื่อส่วนบุคคลพี่น้องนะ ฝันว่าอยังและฝันวรถไฟแไม่เถียงตื่นตามาเศร้าก็คุยกันสองผัวเมียคุยกันเออว่าจะต้องไปหายาปู่ผาเขาวเพื่อนว่าสัน้ mm hmm. นแน่เห็นบ่กพี่น้องนี่ความเสื่อส่วนบุคคลเด้อพี่นออ้องเด้อออย่าเฝ้ายึดหมันนะายยาปู่มาวัดแท็กตัวของยาปู่ผาเขาวเองเด้อยาปู่นอนนี่ก็เคยฝันเหมือนกันนี่ล่ะ เคยฝัน <c oughs> เคยฝันว่าคนนั่นตายคนนั่นน่นโบท่านได้ตายแต่วปว่วยโซนะเขาปว่วยโซแล้วโบท่านได้ตายชื่อครับแมออ่ต่อมาแหละลูกเต้านะ่ะซิเมนเนวไดโบจักเหลือเลยเอาพ่อนั่นไปฮนะไปประซาบุล่ะพ่อแม่บท่านตายนะเอาไป พอไปแล้วบนีอกภาษาบ้านเฮานอกก็มีพิธีอย่างแหละแต่งผ้าเข่าให้กินล่างหนาล่างตางแล้วก็อยู่ชั่งหน่อยหนึ่งแล้วาลูกมาจากหีบจากโลกฝันนะฝันนะยายปูเคยฝันขึ้นกันลูกมาคนทั้งหลายก็ตื่นท่วงแล้วผู้เกีียวก็ยเลยกลายเป็นอีกาบินไปเลยบินหนีไปเลยยายปูฝันแบบนี้เนี่ยยายปูก็ไม่ได้คิดหลายนะีย คือว่าเออน,นั่นคือความฝันนั่นคือความฝันบบยืดหมันคือปล่อยปล่อย,อยความผู้ซึกไปตามการตามเวลาตามแดดตามลมแล้วมันก็นะสบายสบายโบต้องไปยืดหมันอันนี้นี่คิดย่านหฮะหรืออนะไฮะก็คิดย่านคิดย่านโอ,โอ้โอ้โอเคโอเคอเคอ๋คือคิดย่านคิดย่านอืมอืมอืมนะครับโบต้องย่านนะบบต้องตุกข้ามาบต้องพาหัวนใจน,นะ ให้มีจิตใจนเข้มแข็งอ้การที่ห้าฝันเนี่ยมันเว้าถึงสุขภาพเขามันมีการแปรปวนนะสุขภาพกายก็ดีสุขภาพจิตก็ดีบ่บ่เที่ยงนะมันมีความบกวนมันมีการหมุนมันมีการไหลเรื่อยไปก็เหตุให้สติห้าหันนะบ่บ่บ่เทียงตรง แต่พอเฮาลับไหลบางครั้งนี่พอเฮานอนไปนะเฮาจะลับไหลหรือ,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 อนะอาจจะมีหรือบางครั้งก็เออบ้านเฮาว่าผีอำ๋ำนะผีอำ๋ำผีอ๋ำอ่ะออนะออทั้งหมดทั้งสิ้นล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับสติเฮานะเด้อนะสติเฮ้าบ่เทียงสติเฮ้าสุขภาพเฮานี่แหละไม่การเป๊ปปวนไม่การน,นะบ่บ่อยู่สภาพปกติว่าสั่นต่อไปก็เลยเห็ดเฮานอนแล้วมีการฝืนฝันเคยเห็นที่คนหรือเคยอ้อ ว่าผีไล่ช่องส้นจังสี่สารพัดเรื่องแหละนายล้วนแล้วแต่สต,ติห้องบทียงทั้งนั้นนะสุขภาพเข้าแปปวนดนะ้อบบแมนอื่นไกลอาสาธุอนุโมทนาเด้อพี่น้องเด้อ